สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับเดี๋ยวเรามาแกะต่อนะครับลังที่2นะ EP ที่2นะครับเป็นคลิปที่2นะสำหรับ พระปิดตาเจ้าสัวเงินล้านหลวงปู่แหวนทยาลุโกนะตอนนี้ก็ กำลังร้อนแรงล่าสุดได้ยินว่ามีการจัดสร้าง เหรียญ มนต์พระการสะท้อนกลับนะฮะยอดจองโอ้โหถล่มทลายนะใครเก็บได้ให้รีบเก็บนะสำหรับหลวงปู่แหวนทยาลุโกวัดป่าหนองนกกรดนะศิษย์เอกนะผู้สืบสายธรรมหลวงปู่ฟั่นอาจารโรรูปสุดท้ายที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นี่คือหลวงปู่แหวนนี่คือหลวงปู่ฟั่นนะเดี๋ยวเรามาแกะต่อดีกว่านะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มีหลายท่านโทรเข้ามาหาผมกันนะว่าพระหมดหรือยังนะแกะรอบที่แล้วหมดแล้วนะฮะแกะรอบแรกนะฮะ พระหมดแล้วนะครับ องค์นี้น่าจะเรืองแสงลูกค้าอันนี้แกะตอนกลางวันคงจะปิดไฟให้ <laughs> คงจะปิดไฟเช็คไม่ได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายรูปแล้วกัน อันนี้ผมว่าน่าจะเรืองแสงนะครับน่าจะเป็นเนื้อแดงเรืองแสงนะ ผมคิดว่านะครับ เนี่ยน่าจะเป็นเดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ชมแล้วกันนะครับถ้าเรืองแสงผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งขึ้นที่หน้าจอให้ชมแล้วกันนะครับ ผมเช็คแล้วองค์นี้เรืองแสง 1,000,000% นะครับนี่คือผงเรืองแสงทั้งหมดเลยนะเป็นเนื้อ น้ำตาลคลุกผงเรืองแสงนะด้านหลังก็มี พลอยนะครับเรืองแสงนะองค์นี้นะ เลข78ครับองค์นี้นะท่านไหนรับเอาไป300เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งขึ้นให้ชมนะที่หน้าจอนะองค์นี้เรืองแสงนะครับขอ300นะผ่านไปนะส่งฟรีฮะส่งฟรีเรืองแสงที่สวยเดี๋ยวมีภาพถ่ายภาพนิ่งให้ชมนะฮะ เพราะว่าตอนกลางคืนจะดับไฟให้ดูได้ แต่นี่ก็เป็นการอัดวิดีโอตอนกลางวันนะฮะอุ้ยองค์นี้สวยฮะ เนื้อขาวเลข83ครับ โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ทาทองไหมฮะ ดูเนื้อขาวเกสรครับ โรยผงตะไบทองไหม นะน่าจะโรยผงตะไบทองแล้วก็ ปิดแผ่นทองนะฮะสวยมากลูกค้าดู อันนี้เรืองแสงหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตเทสนะครับ เลข83นะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คในที่มืดก่อนนะฮะ องค์นี้ก็เรืองแสงนะครับแต่ว่าเรืองไม่เยอะนะเรืองแบบ พอเห็นลางๆนะฮะก็สวยนะครับ ไปอีกแบบหนึ่งนะเลข83นะครับเปิดไว้100บาทท่านได้รับปิดเข้ามา ขอ100บาทท่านได้รับแคปรูปส่งมาเลยครับเลข83นะเอาไป100เรืองแสงแบบลางๆนะ จางๆลางๆไม่ได้เรืองแสงแบบสว่างจ้าโล่เลยเหมือนองค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านได้รับก็แจ้งเข้ามานะครับถัดไปนะครับ องค์นี้ก็น่าจะเรืองแสงนะ เนื้อขาวเกสรขาวเลข131ครับเลข131นะ เดี๋ยวเช็คสักครู่นะครับ องค์นี้ก็เรืองแสงนะครับแต่ว่าเรืองไม่เยอะนะลักษณะเหมือนองค์เมื่อกี้เรืองแบบ ลางๆนะเรืองแสงนิดหน่อยนะลางๆเรืองไม่เยอะนะครับ เลข131ขอ100บาทครับปิดไป100บาทครับ เรืองแสงเหมือนกันแต่ว่านะเรืองแสงนิดหน่อยนะเรืองไม่เยอะนะครับ เปิดไปนะครับ มีหลายท่านติดต่อเข้ามานะครับว่าจะแกะเมื่อไหร่อย่างไรหลายท่านก็รอติดตามกันอยู่นะครับองค์นี้ เรืองแสงอีกแล้วลูกค้า ผมว่าผงเยอะๆอย่างเงี้ยฝังพลอยเม็ดเป้งๆเห็นไหมอันนี้ผมว่าน่าจะเรืองแสงเยอะ นะครับ สวยมากนะ องค์นี้ เลข87ครับผมว่าองค์นี้น่าจะเรืองแสงกันพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวไปเช็คให้ดูสักครู่ครับ ผมเช็คมาแล้วครับองค์นี้เรืองแสง <coughs> เด็ดมากๆนะครับองค์นี้นะผมเช็คมาแล้ว เมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพนิ่งขึ้นให้ชมแล้วกัน นะเลข87นะเปิดเอาไว้ที่300บาทฝังพลอยเม็ดเป้งๆแล้วก็เรืองแสงทั้งองค์เลยนะฮะ องค์นี้เรืองแสงเด็ดมากนะครับอ่ะถัดไป ขออนุญาตเก็บก่อนนะฮะ เรืองแสงสวยมากๆครับ โอเคเก็บก่อนนะฮะ ถัดไปนะท่านไหนอยากได้เรืองแสงที่สวยนะขอ300นะครับ เปิดขึ้นมารายการนี้ อุ้ยรายการ นี่ลูกค้าเนื้อขาว นะครับด้านหลังมี จีวรนะฮะต่อโค้ดพิเศษเลข17ครับ เลข17นะต่อโค้ดพิเศษนะครับ ตะกรุดทองฝาบาทครับ6 7 8 9 9ดอกครับ ดู โอ้โหนี่ตะกรุดทองฝาบาทหรือทองคำนะ เดี๋ยวนะเช็คก่อนนะครับ น่าจะเป็นทอง แต่ เหมือนทองคำนะผมแต่ทองคำน่าจะสว่างกว่านี้ น่าจะเป็นตะกรุดทองฝาบาทนะฮะองค์นี้สวยมากลูกค้าดู โหองค์นี้ ผิวพระนี่แบบว่าโอ้โหอัญมณีเต็มเลยฮะ เนี่ยมีเกศาหลวงปู่ด้วยเห็นไหมนี่เห็นนะ ครับมีเส้นขาวๆเห็นไหมนี่ มีจีวรเกศาหลวงปู่เลข17ต่อโค้ดพิเศษครับ ตะกรุดทองฝาบาท9ดอกฮะ ท่านไหนรับขอ500 บาทครับปิดมา องค์นี้ขอ500 บาทนะครับท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับองค์นี้นะ ถ้าไม่มีใครเอาก็เก็บเลยนะองค์นี้นะครับขอ500นะครับ รายการพิเศษครับ สุดๆครับรายการนี้ โอ้โหองค์นี้ก็น่าจะเรืองแสงค่ะ ล้าน%ถ้าองค์แบบนี้ เนี่ย ผงเรืองแสง 1,000,000%ครับ เปิดไว้เลย300องค์นี้ลูกค้า เลข45ขอ300นี่เคลือบแบล็กสวยๆนะครับ เรืองแสง 1,000,000%นะองค์นี้นะ ผมบอกได้คำเดียวว่าองค์เนี้ยนะเรืองแสงเด็ดมากนะฮะเรืองแสงสวยมากเดี๋ยวถ่ายเป็นภาพนิ่งขึ้นที่หน้าจอให้ชมนะครับนะเปิดเอาไว้ที่300 บาทครับเลข45นะฮะเนื้อน้ำตาลคลุกผงเรืองแสงนะครับสวยๆนะครับอ่ะ300นะครับปิดไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแกะสัก30องค์พอนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านี่ก็เรืองแสงครับ 1,000,000%ลูกค้า ด้านหลังฝังปลอยเลข156ครับ156นี่โอ้ยผงเรืองแสงชัวร์ 1,000,000% นะครับ ผมพูดได้คำเดียวว่าองค์นี้เรืองแสงเด็ดมากๆครับท่านไหนรับขอ300 บาทครับ ปิดเข้ามาครับเลข156ครับ เลข156นะเรืองแสงนะครับในยามค่ำคืนนะ ขอที่300 บาทครับท่านไหนรับปิดเข้ามาครับ เรืองแสงครับสวยๆฮะลูกค้า สวยๆนะฮะ เอาไว้เลี่ยมแล้วก็ เรืองแสงในยามค่ำคืนเดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพนิ่งขึ้นที่หน้าจอ ให้ดูนะสำหรับองค์ที่เรืองแสงนะครับ องค์นี้เลข71ครับเนื้อดำ เลข71ครับ องค์นี้ก็น่าจะเรืองแสงลูกค้าดูทรงละดูท่าละ นี่ก็น่าจะเป็นผงเรืองแสงนะครับเดี๋ยวจะเช็คให้ดูเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งขึ้นที่หน้าจอให้ดูนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าองค์นี้เรืองแสงเด็ดมากๆครับนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งขึ้นที่หน้าจอให้ชมนะครับเปิดไว้300นะถ้าไหนจะรับก็แจ้งเข้ามา เลข71ครับเนื้อดำเรืองแสงครับโอเคผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเป็นภาพนิ่งนะผมจะถ่ายแล้วก็เอาขึ้นให้ชมที่หน้าจอนะครับสำหรับองค์ที่เรืองแสงนะครับ เพราะว่าวันนี้เราแกะในยามกลางวันนะช่วงวันนะครับ องค์นี้ก็เรืองแสงแล้วฮะผมว่าเรืองแสง 1,000,000% ในองค์นี้ นี่นะครับ อันนี้โรย ผงตะไบทองด้วย เห็นไหม สวยๆครับเนื้อน้ำตาล เลข181หามเงินหามทองผมว่าองค์นี้เรืองแสงหน้าหลังนะเนี่ย เรืองแสงทั่วองค์เลยนะครับนี่องค์นี้นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งขึ้นที่หน้าจอให้ท่านชมนะครับ องค์นี้เรืองแสงหน้าหลังเลยลูกค้า นะแต่ว่าเรืองแสงไม่มากครับ เรืองแสงหน้าหลังแต่ว่าไม่ได้สว่างมากก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก 70% นะเรืองแสงด้านหน้าด้านหลังเลยครับสวยนะขอ200องค์นี้กำกึ่งขอ200นะ ท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับขอ200สวยมาก อ่ะเอาไป200นะครับ คือเขาไม่ได้สว่างจ้านะแต่ว่าเรืองแสงทั้งหน้าทั้งหลังเลย สวยนะครับ องค์นี้ก็เรืองแสงอีกแล้ว 1,000,000% นี่ ถ้ามาสไตล์นี้ นี่ผงเรืองแสงเป็นกระจุกเลยไหม เป็นก้อนเลยเนี่ย 1,000,000% ถ้าอย่างนี้ เลข41ครับ ฝังพลอย เนี่ยถ้าแบบเนี้ยจะเรืองแสงแบบจ้าเลยสว่างเลย นะถ้าแบบนี้นะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ชมนะครับ องค์นี้เรืองแสงสว่างจ้าแล้วสวยๆเลยครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งที่หน้าจอให้ชมนะเปิดเอาไว้ที่300 บาทครับเลข41รับประกันว่าเรืองแสงสวยมากครับสว่างจ้าเลยครับยามกลางคืนนะ ถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับถัดไป จะแกะสัก30องค์พอนะลูกค้านะ องค์นี้ก็ ฝังพลอยแดงครับผมนี่ ฝังอัญมณีนะฝังพลอยแดงเห็นไหม นี่ลูกค้า องค์นี้ก็เรืองแสงนะผมว่าเนี่ยนะ เลข166ครับนะ ผมว่าน่าจะเรืองแสงอีกนะฮะนี่ เดี๋ยวจะลองเทสให้ชม องค์นี้เรืองแสงหน้าหลังเลยครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างเลยฮะ แถมฝังพลอยด้วยลูกค้านะฝังพลอยแดงด้วย เป็นพลอยหรือทับทิมไม่แน่ใจนะทับทิมแดงๆเห็นไหมทับทิมแดงนะ ครับเปิดไว้ที่300ท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับ ทั้งเรืองแสงทั้งฝังอัญมณีนะครับสวยมากลูกค้า ถัดไปนะครับ เปิดขึ้นมาครับ องค์นี้คือเนื้อปูนเปลือกหอยครับ ปูนเปลือกหอยครับ เลข188ครับ188นะผมไม่แน่ใจว่าเรืองแสงหรือเปล่าขออนุญาตเทสสักครู่ครับ องค์นี้ไม่ได้เรืองแสงนะครับแต่ว่าเขาจะมีความสวยก็คือ ดูครับดู แบงค์เสกดูเม็ดอัญมณีแล้วก็ เขาโรยด้วยผงตะไบทองนะครับสีสวยปูนเปลือกหอยนะครับ เลข188ครับเปิดไว้ที่100 บาทครับท่านไหนรับปิดเข้ามา ขอ100 บาทครับแคปเลยฮะ ปูนเปลือกหอยครับเลข188ครับ100 บาทแคปส่งมาเลยครับ ราคาแบ่งปันนะฮะ100นะครับ100นะ ถัดไปนะครับ องค์นี้โอ้โหผมว่าน่าจะเรืองแสงอยู่นะ เนื้อขาวครับ เนื้อขาวคุกผงเรืองแสงแน่นอนฮะลงแรกแบบนี้ สวยมากค่ะดู เนี่ยเป็นว่านอะไรไม่รู้เดี๋ยวนะ ดูไปรายการก่อน เขาโรยว่านอะไร คลุกผงไม้พุทธคุณหรือเปล่านะครับ นะฮะ เนื้อว่านขาวเห็นไหม เนื้อขาวเกสร โรยผงไม้พุทธคุณเคลือบก้านน้ำตาล เรืองแสงหรือเปล่านะเดี๋ยว test สักครู่ว่าเรืองแสงไหมนะฮะ โอ้โหองค์นี้นะฮะโคตรของคำว่าเรืองแสงนะใครชอบแบบเรืองแสงแบบจัดๆเลยนะเอาแบบสว่างโล่เลยนะแสบตาเลยนะขอเป็นองค์นี้ไป จัดองค์นี้ไปผมแนะนำใครชอบแบบเรืองแสงแบบจัดๆนะองค์นี้เลยผมแนะนำเลย นะครับเลข139นะครับเรืองแสงแบบโอ้โห เลข133นะครับเรืองแสงแบบจัดๆเลยครับองค์นี้ ผมเทสมาแล้วนี่ นะครับเนื้อเกสรขาวนะโรยผงไม้นะพุทธคุณนะแล้วก็ เคลือบแลกนะ คลุกผงเรืองแสงนะฮะ องค์นี้เรืองแสงแบบจัดๆเลยนะเปิดไว้300 บาทท่านได้รับปิดเข้ามานะครับเรืองแสงแบบสุดๆเลยนะผมแนะนำเลยองค์นี้เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งขึ้นให้ชมสวยมากๆครับ เรืองแสงแบบโอ้โหแบบ นะเดินไปไหนมาไหนตอนกลางคืนเนี่ยนะอย่าเดินเข้าไปตามทุ่งนานะ ห้อยพระไปตามทุ่งนาเนี่ยเขาคิดว่าเป็นกระสือนะ <laughs> นะแสงสีเขียวนี่แบบเรืองจริงๆนะฮะ นะยังกระแสงกระสือเลยนะ ครับ โอ้โหเนื้อขาวฝังตะกรุด เฮ้ย ตะกรุดทองคำครับโอ้โห แตกอีกแล้วนะตะกรุดทองคำครับ 1,000,000%ลูกค้าดู นี่เห็นไหม ทองคำต้องแบบนี้เห็นไหม เห็นสีทองคำไหมครับ ผมจะเทียบให้ดูระหว่างทองคำกับไอ้นี่นะ กับทองฝาบาทนะครับ ลูกค้าดูเดี๋ยวเทียบให้ชม ระหว่างทองคำกับทองฝาบาทเห็นไหมเห็นความแตกต่างกันนะ ทองคำจะมีความเหลืองอลามเห็นไหม ทางขวามือนี่คือทองฝาบาททางซ้ายมือนี่คือทองคำนะ ดูความแตกต่างเห็นไหม อันนี้จะมีความทื่อๆหน่อย ทองคำนี่คือแบบดูสี ต่างกันไหมนั่นละนี่ละทองคำของแท้ 1,000,000%ครับและองค์นี้ก็น่าจะ เรืองแสงด้วยนะครับแล้วก็ฝังอัญมณีเต็มเลยครับทองคำฮะ ตอกพิเศษเลข2ครับ นี่แหละทองคำตอกพิเศษเลข2ครับโอ้โหลูกค้าเลข2รองแม่ทัพเท่านั้นครับ และก็น่าจะเรืองแสงเช่นเคยนะองค์นี้ ขออนุญาตเทสสักครู่นะครับ องค์นี้เรืองแสง 1,000,000% ครับทั้งตะกรุดทองคำทั้งฝังอัญมณีนะครับและเรืองแสงหน้าหลังด้วยฮะเนื้อหน้าหลังข้าง ตอกพิเศษเลข2ด้วยนะองค์นี้เปิดไว้ที่500 บาทนะตะกรุดทองคำองค์นี้เปิดไว้ที่500 บาทท่านไหนรับแคปแล้วก็ปิดมาเลยนะครับขอ500 บาท ไม่มีใครรับผมเก็บเลยนะตะกรุดทองคำนะฮะเรืองแสงด้วยนะครับนะ ถัดไปนะครับ องค์สวยๆเยอะมากครับสำหรับพระปิดตาหลวงปู่แหวนครับโอ้ย นี่ เนื้อน้ำเงินศิวะประทานพรองค์นี้สวยมาก เหลือเลข44ด้วยฮะดูค่ะดู เลข44ครับชัดเจนไหมฮะ สวยมากนะฮะ นี่เขาปิดแผ่นทองเห็นไหมครับ เนื้อสีน้ำเงินครับ องค์นี้ขอ100บาทลูกค้าปิดมา ขอ100บาทเนื้อน้ำเงินเลข44นะครับขอ100บาทใครไวคนนั้นได้เอาปิดไป100บาทปิดไปครับ อ่ะโอ้ หลุดมือนะกล่องลื่นมาก นะครับ องค์นี้ก็เรืองแสงเช่นเคยนะผมว่า ถ้ามาแบบนี้เรืองแสง1,000,000%องค์นี้ เนื้อว่านขาวนะฮะเลข159นะครับด้านหลังฝังอัญมณี เม็ดเป้งๆเลยนะครับเห็นไหม ด้านหน้าก็เคลือบแลกแล้วก็คลุกผงเรืองแสง1,000,000%นี่เห็นไหม ผงเรืองแสงอัดเต็มเลยเห็นไหม อัดแน่นเลย1,000,000%นะเดี๋ยวผมเทสให้ชม ท่านไหนชอบเรืองแสงแบบจัดๆนะจัดองค์นี้ไปเลย นะเรืองแสงแบบจัดๆนะครับ เลข159เนื้อเกสรขาวนะ ลงแลกคลุกผงเรืองแสงนะครับสวยๆเงาๆเรืองแสงจัดๆเลยขอ300บาทท่านได้รับปิดเข้ามา300นะจ๊ะ300นะครับราคาแบ่งปันนะครับ อ่ะนะครับถัดไปนะครับ องค์นี้เนื้อขาวอุ้ยขาวบริสุทธิ์ครับ เลข181ด้วยหามเงินหามทองนะองค์นี้ไม่เรืองแสงหรอกผมดูแล้ว แต่ว่าเขาโรยผงตะไบทองอุ้ยสวยไหมลูกค้า ดูนิ้วมือดูนิ้วมือ เนี่ยพระปิดตาถ้าสวยต้องดูนิ้วมือครับดูนิ้ว โอ้โหนิ้วแบบ เรียงชิดติดกันดู โอ้สวยมากองค์นี้นะฮะ โรยผงตะไบทองนะครับเนื้อขาวแบบขาวจริงๆฮะ ขาวบริสุทธิ์นะ ขาวมากครับดู ขาวแบบโอ้โหเหมือน มันไม่รู้จะบรรยายยังไงนะมันสวยจริงๆฮะเอาไป100บาทใครไวคนนั้นได้นะเนื้อขาวโรยผงตะไบทองเลข181เลขหามเงินหามทองเอาไปที่100บาทปิดมานะครับ เนื้อขาวแบบสวยมากนะ ขาวแบบสาวบริสุทธิ์นะฮะนี่ขาวๆเลยท่านไหนชอบขาวๆก็จัดไปนะครับ100บาท ราคาแบ่งปันท่านไปนะครับ เปิดขึ้นมาองค์นี้ เนื้อดำนะฮะ อูเลข12ฮะลูกค้าดู เลขน้อยมากอู้ด้านหลังแบบ เม็ดพงเม็ดพลอยทำไมเม็ดเริ่มเทิมจังเลย โอ้โหมีทั้งพลอยชมพูพลอยม่วงพลอยส้ม นี่มันเนื้อรวมพลอยหรืออย่างไรนะฮะ โอ้โหด้านหลังมีมวลสารแบบจัดจ้านเลยฮะดู โอ้โหดูครับ ดูมวลสารจัดจ้านมากครับองค์นี้ ขอที่100บาทปิดเข้ามาลูกค้าปิดเข้ามา100บาทเอาไปมวลสารจัดจ้านแบบนี้ หาที่ไหนได้นะฮะขอ100นะฮะ100พร้อมส่งให้เลย วันนี้เลยถ้าท่านปิดมาทันนะท่านไหนสั่งก่อนบ่าย 3ก็ได้ส่งวันนี้เลยนะครับ องค์นี้นี่ เรืองแสงนะลูกค้า1,000,000%นี่แบบนี้1,000,000%นะครับ โอ้โห ฝังตะกรุดทองแดง1ดอก เลข9ด้วยฮะ ตอกพิเศษเลข9เป็นเลขที่คนนิยมที่สุดในบรรดาพระเครื่องนะฮะ เลข9นะครับดู ตอกพิเศษเลข9ตะกรุดทองแดง1ดอกครับ ฝังอัญมณีแล้วก็โอ้โห ผงเรืองแสงอีพออีแม่เอ้ยใส่มาบักหลายนะใส่ผงเรืองแสงมาเยอะมากนะดูครับ แบบนี้เรืองแสงยันดาวอังคารนะ การันตี1,000,000%นะแต่อย่าห้อยไปทุ่งนาในยามค่ำคืนนะเพราะว่ามันจะเหมือนกระสือ <laughs> เรืองแสงสีเขียวเดี๋ยวโดนลูกปืนสอยนะ <laughs> เรืองแสงนะสีเขียวนะฮะ นะครับองค์นี้ขอ400บาทปิดมานะครับ ขอ400บาทตอกพิเศษเลข9ฝังตะกรุดทองแดง1ดอก โรยผงเรืองแสงแบบโอ้โหอลังมากนะครับนะปิดไปขอ400บาทปิดเข้ามาครับ จัดไปนะจัดไปครับจัดไปนะครับ อ่ะองค์ถัดไปนะครับ โอ้โหองค์นี้ เนื้อดำปิดแผ่นทองหน้าหลังครับโอ้โหดูฮะ เลข24ครับ โอ้โห องค์นี้แหละรอบที่แล้ว นะครับมีคนแย่งกันปิดนะ ขอที่100บาทครับปิดแผ่นทองหน้าหลังครับ เนื้อดำเลข24ปิดแผ่นทองหน้าหลังเอาไป100บาทปิดเข้ามาจ้ะ ปิดเข้ามานะจ๊ะนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะคุณปู่คุณย่าดูอยู่นะ ชอบองค์ไหนโทรมาเลยครับเบอร์โทรผม095โอ้โห ตัวพิเศษของดีมาอีกแล้วครับนะตะกรุดทองฝาบาท9ดอกฝังอัญมณีเม็ดเป้งๆแล้ว ดูครับ ดูพลอยฮะดูฮะ ดูครับดูโอ้โหดู ตะกรุดทองฝาบาทนะ9ดอกครับ ดูพลอยแล้วดูเลขด้านหลังฮะ เลข4ตัวเดียวตอกพิเศษครับโอ้ยนะใครชอบ4นี่ต้องจัดนะเลขพิเศษนะครับ ตอกโค้ด อะไรนี่รวยนะ ตอกโค้ดรวยดาวกระจายตอกพิเศษเลข4ตอก2โค้ดด้านหลังเห็นไหม ตอกพิเศษด้วยแล้วก็มีเกษาเส้นขาวเห็นไหมนี่เกษาหลวงปู่นะแล้วก็มีจีวรด้วยนะครับ รายการพิเศษนะลูกค้า เอาปิดไปองค์นี้ครับขอ500บาทครับปิดเข้ามานะตะกรุดทองฝาบาท5ดอกนะครับ9ดอกขออภัยตะกรุดทองฝาบาท9ดอกครับฝังพลอยเม็ดเป้งๆแบบนี้ครับตอกพิเศษเลข4ด้านหลังตอก2โค้ดมีเกษาจีวรด้วยนะครับเนื้อดำนะฮะเปิดไว้ที่500บาทถ้าได้รับปิดเข้ามาโอ้โห นะงามอิหลีพลอยแม่เอ้ยนะครับนะสวยมากนะครับนะ ถัดไปนะท่านไหนจะรับรายการไหนปิดเข้ามานะครับปิดมาเลยนะครับแจ้งมานะครับถัดไปนะ เหลืออยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่จะแกะอีกวันนี้เหลืออยู่ประมาณสัก3 4 5 รุ่นนะครับจะแกะอยู่ เดี๋ยวเราจะพักนะจะพักเครื่องไว้เพียงเท่านี้นะพักมือถือก่อน <laughs> เดี๋ยวอุ้ย เนื้อดำทาทองครับเลข197เอาไปที่100บาทปิดมานะครับเนื้อดำทาทองครับ100เร็วๆให้ไวนะครับเนื้อดำทาทองครับสวยๆแบบนี้รอบที่แล้วแย่งกันหัวหมุนเลยนะครับองค์นี้นะฮะ ถัดไปครับให้เร็วให้ไวนะถ้าท่านช้าท่านก็จะเห็นแค่กล่องเปล่าอย่างที่ผมพูดไปแหละ <laughs> นะ ใครไวคนนั้นได้คนไหนช้าก็จะเห็นแค่กล่องเปล่าเหมือนเดิมนะ เนื้อน้ำตาลทาทอง เลข159เนื้อน้ำตาลทาทองเลข159เอาไปที่100บาทปิดมานะครับ100ปิดมาครับ ราคาแบ่งปันครับ องค์นี้ครับ เนื้อดำครับเลข79นะฮะ ทาบอลทองเขาเรียกทาบอลทองนะครับ บอลทองนะฮะเคลือบบอลทองนะครับเอาไปที่100บาทปิดมานะครับ100บาทครับเลข79ครับ100บาทปิดมานะครับปิดมานะครับราคานี้เลย เหลืออีกไม่กี่องค์นะครับ โอ้โห ฝังตะกรุดเงินครับ เนื้อน้ำตาลครับ เนื้อน้ำตาลมหาลาภฝังตะกรุดเงินลูกค้าเคลือบแลกด้วยฮะเงาวิ่งเลย แล้วก็โรยผงตะไบทองนะครับดูนิ้วมงนิ้วมือเช็คดูความสวยนะฮะดูครับ สวยไหมเรามาดูเลขด้านหลังครับ พืชชิบตอกพิเศษเลข6โอ้ยเลขเงินเลขทองครับ ใครดูเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลขนะใครเก่งเรื่องศาสตร์ตัวเลขท่านจะรู้ว่าเลข6คือเลขแห่งเงินทองนะครับนี่เลยเอาไปที่ ขอที่ ฝังตะกรุดเงินนะฮะขอที่400 บาทปิดมานะฝังตะกรุดเงินครับตอกพิเศษเลข6ครับ ขอที่400 บาทถ้าได้รับปิดเข้ามานะฮะองค์นี้นะ เอาไปที่400 บาทถ้าได้รับปิดเข้ามาครับ แบ่งปันไปครับตอนนี้หลวงปู่แหวนนะ กำลังแรงนะครับนี่คือพระอริยสงฆ์นะครับ ศิษย์เอกผู้สืบสายธรรมหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ฟั่นปัจจุบันนี้ราคาเป็นล้านครับ นี่คือเนื้อดำครับ มีแบงค์เสกมี อัญมณีนะครับแต่ว่าองค์นี้ไม่เรืองแสง เลข50ขอ100 บาทปิดมาลูกค้าขอ100 บาทปิดมาครับปิดมานะถัดไปนะครับถัดไป นะฮะ โอ้โหเนื้อดำทาทองครับ นี่สวยๆเนื้อดำทาทองลูกค้าจ๋า เลข142ขอ100 บาทให้เร็วให้ไวเนื้อดำทาทองแบบนี้เลข142ให้เร็วให้ไวเอาไปที่100 บาทส่งฟรีส่งวันนี้เลยจ้ะพี่จ๋าถ้าท่านติดต่อมาทันนะ <laughs> ก่อนบ่าย 3นะส่งวันนี้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาโอ้โห นี่อันนี้ของดีอันนี้ของดี โอ้ยนี่นะโอ้ยนี่คือองค์สะท้อนแสงครับลูกค้า เมื่อกี้เรามีเรืองแสงในยามค่ำคืนนี่คือสะท้อนแสงสีม่วง ตอนกลางวันนะห้อยไปไหนก็เรืองแสงสะท้อนแสงแดดวิบวับวิบวับเลยยามกลางวันนะ สะท้อนแสงสีม่วงแบบนี้สวยมากนะครับ เลข118นะครับองค์นี้นะครับ118นะฮะ สะท้อนแสงสีม่วงนะเอาไปที่100 บาทอ่ะปิดมาด่วนเลย100เร็วเร็วให้ไวเร็วเร็วเร็วนะ100นะครับ100นะ ให้ไวนะครับ100อ่ะเหลือ2รุ่นสุดท้ายนะครับ2รุ่นสุดท้ายนะฮะ เปิดขึ้นมาครับเป็นเนื้อดำครับ องค์นี้ไม่เรืองแสงครับเนื้อดำฝังพลอยอัญมณีเม็ดเป้งๆเลย เลข50นะขอที่100บาทอาปิดมา100บาทเนื้อดำเลข50 100บาทรับองค์ไหนมาแจ้งมาเลยนะครับก่อนที่เขาจะเอาไปหมดนะท่านอย่าช้านะครับ เดี๋ยวพอท่านช้าท่านก็ไม่ได้นะครับท่านอย่าช้าท่านดูปุ๊บท่านอย่าคิดนานท่านรีบโทรรีบไลน์เข้ามานะแจ้งมาเลยว่าท่านจะเอาเลขไหนอย่างไรอย่าช้านะฮะ นี่เห็นไหมเนื้อน้ำตาลทาทองนะครับ เลข50นะขอที่100บาทอ่ะปิดเข้ามาหมดแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะ EP หน้าเดี๋ยวจะมาแกะใหม่นะครับท่านสนใจ รายการไหนอย่างไรท่านก็แจ้งเข้ามานะฮะสำหรับพระปิดตา เจ้าสัว เงินล้านหลวงปู่แหวนทยาลุโกวัดป่าหนองนกกดจังหวัดสกลนครนะศิษย์เอกผู้สืบสายธรรมหลวงปู่ฟั่นอาจาโรแห่งจังหวัดสกลนครสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ